โอ้ฟังเสียงซะก่อน สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะชวนมาทำซาโมซ่านะครับ แต่ว่าเป็นไส้หมูนะครับ มีวิธีการทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูเหมือนเดิมเลยครับ ไปทำกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งนะครับ หั่นเต๋าใส่ไปเลย แครอทหั่นเต๋านะครับ หอมใหญ่หั่นเต๋าเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไป โอ้เครื่องจะแน่นนะฮะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ อันนี้ก็ซอยนะครับ ตามด้วยหมูบดนะครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเลยนะครับ โอ้กลิ่นหอมมาเลยนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมของผักกับหมูเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็จะปรุงรสแล้วนะฮะ ก็ใส่น้ำตาลทรายเข้าไป ตามด้วยเกลือ ใส่เข้าไป พริกไทยนะครับ โอ้สุดยอด คลุกเคล้าก่อน คลุกเคล้าของแห้งก่อน แล้วก็แน่นอนครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงกะหรี่นั่นเองนะครับ ใส่เข้าไป คลุกเคล้าก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปเลย ขั้นตอนนี้นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมของไส้เข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมห่อซาโมซ่ากันเลย เดี๋ยวเรามาตัดแผ่นปอเปี๊ยะกันก่อนนะครับ แผ่นปอเปี๊ยะที่ผมใช้จะเป็นขนาด แปด นิ้วครึ่งคูณแปดนิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราตัดทะแยงแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลอกเป็นแผ่นๆไว้ก่อนนะ เวลามาห่อจะได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็ระวังขาดนิดนึงนะครับ แต่แผ่นแป้งตัวนี้ก็เหนียวอยู่ เหนียวอยู่ ก็อันนี้ผมลอกรอไว้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราหาเป็นถุงพลาสติกนะครับ สักใบหนึ่งนะครับมา เพราะว่าจะได้กันกันไม่ให้ตัวแผ่นแป้งแห้งนะครับ เราต้องมีพลาสติกแผ่นหนึ่งนะ มาคลุมไว้แบบนี้นะครับ แต่ปกติพลาสติกคลุมอ่ะมันมีส่วนเพเยอผมก็แค่เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆมาทับอีกทีให้มีน้ำหนักกดเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยนะครับ เรามาเริ่มพับเลยนะครับ ก็ผมจะพับขอบนี้ลงมานะ แล้วก็พับขอบอันนี้เข้าไปด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราเอียงอย่างนี้จะได้พับง่ายหน่อยนะครับ จากนั้นผมก็ตักไส้มาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กรัมนะครับ เราจัดจัดความสวยงามนิดนึงนะครับ แนะนำว่าไอ้ที่มันเป็นพวกผักต่างๆเนี่ยให้ยัดเข้ามาไว้ตรงกลางนะครับ ขอบๆเนี่ยพยายามให้เป็นเนื้อเนื้อเหตุผลเพราะว่าเวลาเราขึ้นรูปเนี่ยมันจะได้ไม่ปิ้นนะครับแล้วเราก็พับขอบสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับใช้มือช่วยปรับให้ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ในการพับ ทบแรกนะครับ อาจจะยังไม่ต้องอัดแน่นเพราะว่ามันอัดแน่นไม่ได้มันยังไม่มีขอบที่ สำหรับบีบนะครับให้เราพับไปก่อน นี่พับเข้ามาก่อนโดยที่เวลาพับนะครับ ให้ขอบด้านนี้นะครับขนานกับเส้นขอบด้านนี้เห็นไหม อืมนี้เป็นแบบนี้นะครับปึ๊บจากนั้นนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเราพยายามจัดรูปแบบรูปทรงซะ แล้วเราก็พับด้านนี้นะครับ รอบนี้นะฮะเราพยายามบีบขึ้นมาให้แน่น พับปึ๊บให้ขอบที่พับขึ้นมาเนี่ยขนานกับด้านนี้เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ พื้นที่ที่เหลือตรงนี้นะครับเราทาไข่ขาวเลยนะครับไข่ขาวก็เป็นเหมือนกาวนั่นเอง ทา นะครับ พับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับให้ขอบที่พับขึ้นมาขนานกับด้านนี้ ในขณะที่เราพับขึ้นมา เราพยายาม อัดเข้ามาให้แน่นนะครับอัดเข้ามาให้แน่นแบบนี้นะ ปึ๊บอ่าเหลือขอบสุดท้ายพับขึ้นมา พับเข้าไปให้เห็นไหมฮะก็จะได้เป็นซาโมซ่าทรงสามเหลี่ยมสวยงามแบบนี้ก่อนที่เราจะทอดซาโมซ่านะครับแนะนำว่าให้เราหาตะแกรงแบบนี้นะครับมาวางไว้ที่ก้นกระทะแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวซาโมซ่าเนี่ยสัมผัสกับก้นกระทะนะครับพอเวลาเราทอดนะครับเราก็จะได้ซาโมซ่าที่มีผิวสวยแบบนี้ นะครับ สวยน่ากินเลยนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราทอดโดยที่เราไม่ใส่ตะแกรงนะครับ ซาโมซ่าของเราเนี่ยเวลาทอดเนี่ยจะตกไปที่ก้นกระทะสัมผัสกับก้นกระทะโดยตรงนะครับพวกเศษผงปรุงต่างๆที่อยู่ในตัวซาโมซ่ามันก็จะหลุดออกมาเราก็จะได้เป็นซาโมซ่าที่มีผิวแบบไม่สวยเลยแบบนี้นะครับเป็นจุดๆนี่เห็นไหมฮะ ก็ทำให้ไม่น่ากินนะครับอันนี้คือน้ำมันใหม่นะ น้ำมันใหม่หรือน้ำมันเก่าเนี่ยมีผลเหมือนกันเลยคือเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ ซาโมซ่าลงไปทอดเลย ทีนี้ซาโมซ่าเราก็เหลืองดีแล้วนะครับตักขึ้นเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซาโมซ่าของเรานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาต้องชิมนะครับ โอ้โห ฟังเสียงซะก่อน อืม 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 สูตรนี้ไส้นุ่มมากๆเลยนะครับ หอม เครื่องเทศนะครับ มีกลิ่นหอมใหญ่ มีกลิ่นผงกะหรี่นะครับ รสชาติกำลังดีเลย แล้วเวลากินกับน้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยนะครับ ลงตัวมากๆ สูตรนี้นี่ทำง่ายด้วยนะครับ ไปดูต้นทุนกันหน่อยนะครับ ว่าซาโมซ่าสูตรนี้ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเวลาเราขายเนี่ยพับแบบเนี้ย ขายชิ้นละเท่าไหร่ดีนะครับ แต่บอกเลยสูตรนี้อร่อยจริง เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับ เรามาคำนวณต้นทุนอัปเดตของซาโมซ่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้กันนะครับ ก็วัตถุดิบนะครับ ก็จะมีแผ่นปอเปี๊ยะที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นขนาด แปด นิ้วครึ่งคูณแปด นิ้วครึ่งนะ แล้วก็จะมีในส่วนของไส้นะครับ ที่เราใช้เป็นหมูบด ใครที่ไม่ทานหมูก็สามารถเปลี่ยนเป็นไก่ได้เลยนะครับ เป็นเนื้อไก่เลยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของหอมใหญ่มันฝรั่งแครอทนะครับ พวกนี้สามอย่างเนี่ยหั่นเต๋า มีขึ้นช่ายนะครับ ซอยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายเกลือพริกไทยผงกะหรี่นะครับ เราก็จะมีไข่ขาวนะครับ ที่ใช้ทาแทนกาวนะครับ แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดนะครับ ก็วัตถุดิบทุกตัวเนี่ยเราก็จะใส่ค่ายิวไป ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำไปใช้ได้ เราจะมีค่าเผื่ออื่นให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเผื่ออื่นเนี่ยประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไป สูตรนี้นะครับทำได้ เจ็ดสิบหก ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ สามบาทสิบสี่ สตางค์ มาดูราคาขายครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ หกบาทยี่สิบแปด สตางค์ อ่ะ สมมุติเราขายชิ้นละ เจ็ด บาท ก็จะได้กำไรต่อชิ้นนะครับ อยู่ที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ ลักษณะนี้นะครับ แนะนำว่าขายเป็นชุดก็ได้นะ อาจจะชุดละ ห้า ชิ้น ชุดละ หก ชิ้นแล้วแต่นะครับ ก็ลองกะประมาณดูนะครับ สูตรซาโมซ่าสูตรนี้อร่อยนะครับ ทำง่ายด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ลองไปฝึกทำดูนะครับ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ได้นะครับ